สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะลองไมโครโฟนกันนะครับผมที่เห็นอยู่นี่มีทั้ง Sennheiser และ Earthworks นะครับผม ชุดนี้เป็น Earthworks นะครับเป็นไมค์กลองนะครับลูกค้าสั่งเข้ามา ดี เอ็ม สองสิบ นะครับผมไอตัวนี้เป็นไมค์กลองนะครับมีขาจับเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ร่วมด้วย เอส อาร์ สองห้า นะครับผมอันนี้เป็นไมค์จ่อตู้กีตาร์หรือทองเหลืองอะไรได้หมดเลยนะครับ snare
ตัวนี้เป็น match pair นะครับ
สองตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า match pair นะครับก็คือว่าใกล้เคียงกันที่สุดจูนมาให้เหมือนกันเป๊ะที่สุดนะครับผม นี่เอาจับคู่มาให้แล้วครับ เอส อาร์ สองห้า จาก Earthworks นะครับเป็นไมค์กลองนะครับทั้งนี่ ดี เอ็ม สองสิบ เอส อาร์ สองห้า นะครับ ไมค์ Earthworks นี่เดี๋ยวส่งไปให้คุณปีชาหอมใจนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตัว ดี เอ็ม สองสิบ กันก่อนนะครับ
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คอ่า
ครับโอเคเรามาลอง เอส อาร์ สองห้า
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
โอเคใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เอส อาร์ สองห้า นี้ match pair นะฮะก็คือว่าเขาจูนมาให้เสียงเหมือนกันเป๊ะที่สุดนะครับผม จับคู่กันเลยนะครับกับ ดี เอ็ม สองสิบ นี่คือสุดยอดไมค์กลอง จาก Earthworks นะครับสินค้า Made in ยู เอส เอ นะครับผม แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็น Sennheiser นะฮะนี่คือ อี ดับเบิลยู ไอ อี เอ็ม จี โฟร์ นะครับเป็น Wireless Monitor Set นะครับผมนี่ครับผมลองด้วยการต่อสัญญาณเสียงจากโน้ตบุ๊กเข้ามานะครับนี่ดังแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวตัวรับนะครับผมครับตัว beltpack นะครับ แต่ผมไม่ได้เสียบหูฟังนะฮะเดี๋ยวกลัวว่าจะเดี๋ยวเลอะเทอะนะฮะแต่ลองให้แล้วนะครับว่าสัญญาณเข้าใช้ได้ดีนะครับ กับเจ้าตัว อี ดับเบิลยู ไอ อี เอ็ม จี โฟร์ ซี ที เอช นะครับผม Wireless Monitor นะครับจาก Sennheiser นะครับ นี่ไปทั้งหมดนี้นะครับ ชุดนี้ Sennheiser นี่ส่งไปให้คุณธีรสพัฒน์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับผม เราได้ทำการลองเรียบร้อยนะครับสินค้าระดับ high-end นี้สาธิตวิทยุมีนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามา Earthworks นี่คือไมค์กลองที่แทบว่าดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับผมคุณภาพมากเสียงดีมากเป๊ะมากนะครับผม มีนะครับมีมีสินค้ามีทุกตัวนะครับผมแล้วก็ Sennheiser นี่ก็มีทุกรูปแบบนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับลูกค้าทั้งสองท่านที่อุดหนุนเข้ามาทั้งคุณปรีชาหอมใจที่จังหวัดสุรินทร์นะครับรับไมค์ Earthworks ชุดนี้ไปแล้วก็คุณ ธีรสพัฒน์นะครับที่นครปฐมรับ Sennheiser Monitor ชุดนี้ไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ